โอ้ย อันคุณป้าให้ แอนนี่ไป รักษาได้นี่ได
ไอคอคอ
เออ ให้ไปซื้อยาดีไอ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อกับอ้ายเด้อมาแวะลิ้นมื้อนี้เนาะ
เก่งๆน้องแอนนี่ สาวคนใหม่อีหลีเด้นี่
ตอนนี้เรามาฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ โรงแรมที่เราสิพักเนาะ นี่ เพราะว่ามันใกล้ หานสร้างแน่นะทุกคนซกหักพี่น้องเอ้ยซก ซกที่จริงมันหักแล้วเนาะ แต่ว่าเราจอดเอาก็เลยว่า บัดนี้มันมา มันเดินทางไกลมันหักเราต้องเราเมื่อเราเมื่อบ่ได้ทุกคนมันอันตรายเนาะ นี่อันนี้
โอ้มันจับโอ้มันสั่น
อันนี้ แม่ โอ้แม่ขออนุญาต
นี่น้ำลายช่วย
นี่ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว โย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  สาวน้อยหน้าดำโอ้ยสาวน้อยหน้าดำ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ วันนี้พบกับผมคือเก่าครับ คำไหวคนโก
กูบ่ได้ขับ
สุริโยบ้านท่า มีแต่โกไปหนาเงินสิใส่ก็บ่มี
แล่นเข้ามาเลยนะ
<laughs> มีแต่โกไปหนาพี่น้องเอ้ยไปอีกแล้ว เมื่อนี้ไป
พาลูกสาวไปกวด เกา
พาลูกสาวไป
กวด
ตรวจเนาะเพราะว่าหอดสามวันท่านหมอเพิ่นว่า
นั่นแต่ก็ยังไออยู่นะ
ท่านหมอเพิ่นบอกว่าสามมื้อให้มาใหม่เด้อว่าจังซี่นะ
กิน ปวดปอดขึ้น
ไปหากวดก็ไข้แน่เนาะ ก็ดีขึ้นแน่น้อยนึง
ดีขึ้นแน่หน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังไออยู่มีชิม
ยังไอยังอันนั้นยังมีขี้เสลดติดคออยู่น้อยนึงเนาะ อันนี้ ตอนนี้เฮา
สบายดีนะอันนี้
สบายดีนะสบายดีแต่ทุกท่านผู้ชมเบิ่งอ่ะ
อันนี้ อันนี้นี่ก็
สบายดีสบายดีโอ้บ่ไหวเลยนะบ่ไหวเลย
สบายดีท่านผู้ชมสินอนหรือบ่
อยากรับแหละตอนนี้เฮามาหับอันปุกี้เนาะ
มันนี้ไปสามคนแต่สี่คนแค่นี้
มื้อนี้ก็จักแม่เฮาสิไปนำหรือบ่
บ่ได้ไปดอก เดี๋ยว
เอามาหับยายยายปุกี้เนาะทุกคนตอนนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ นี่ ฝนตกเนาะ ฝนตกอยู่โรงเรียนเนาะเฮามาหาปุกี้เนาะ โรงเรียนน่ะ
บ่ได้ลงแล้วอันนี้มันตก
ลองสิจอดห่างๆสิจอดเทียบๆ มาฮอดแล้วทุกคน อ่านปุกี้ก็ฝนตกมื้อนี้ แม่ย่าเพิ่นบ่ได้ไปนำเนาะ เพราะว่าบ่มีคน อยู่ห่านปุกี้ปุกี้ก็สิไปเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย
จอยใด
ให้ให้ยาเทงก่อน
จมแต่เสาๆเนาะจะว่า พร้อมนะอัดวิดีโอเบิ่งอัด
โอ้ กำลังเห็น แต่งตัวอิหยังของมันอีกแล้ว อีกี้นี่นะ มันแต่งตัวอิหยังของมันอีกแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่งตัวอิหยังของมันอีกแล้ว เสื้อยายสิรินุ่งแน่แบบนี้ <laughs> ยายสิริ คอมเมนต์กดไลค์บ่ <laughs> ใช่แหละปู่ไปใช่แหละปู่ก็ไปอยู่ปู่ไปขึ้นห้องแล้วเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศก็ฝนตกอยู่หาดปุกกี้เดี๋ยวเฮาก็ สิได้ออกเดินทางเลยเนาะ เพื่อฮอดปากเซก็ ชั่วโมงปลาย ชั่วโมงปลายสองชั่วโมงพุ่นแหละคอยไปคอยมาเนาะทุกคนเนาะฝนตกตอนนี้เนาะ ถ้าปู่มาก่อนว่าจังไป บ่มาบ่ ไปทุกคนเดี๋ยวเขาไปออกเดินทางก่อนเนาะ เพื่อจะฮอดปากเซ่กับต้นเติบพี่น้องเอ้ยไปติดตามรับชมเนาะ
ถ่ายรูปให้ปูไว้แน่ถ่ายรูปให้ปูไว้แน่ถ่ายรูปส่งให้ปูไว้ค่ะ อันนั้นป้งไว้นอน
อ่าทุกคนเนาะ
ไอ้ยิ้มอีก
พอดีมาเจออาลีเคซี่กับภรรเมียเพิ่น
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่ใช้อีกเจ้ามาฟอกันอีกแล้ว
มาซักลายไอ้ชีวิต เนาะเป็นเทือ
<laughs> ก็
เอาลองทาย
ที่หา
เออ
รูปกันนะ
เนี่ยก่อนเพิ่นสิกลับอ่าอเมริกา
ยิ้มอีก
เอ
นี่เทือที่หาเทือ
อ
ยิ้มอีกยิ้มอีก
ที่ถ่ายมื้อฮื้อเพิ่นก็กลับเลยพี่น้องเอ้ย
คือมืดเนาะ
อืม
บางทีมื้ออื่นที่ถามคาเดนก่อนคาเดนสิเอาอยู่บ่ เออ
มาหาไอเควินเนาะทุกคนเนาะ
จัก
สบายดี
เออสบายดีไอเควิน
อยากมืดๆเนาะมาจริงๆเลย
เซียวแอนนี่เมื่อนำนั่นนี่
เอาเมื่อนำในเด้อ ไปไปอยู่อเมริกาซะ อยู่ลาวนี่บ่อยากอยู่เลย
เซียวไปหา
<laughs> เออ
ร้านไส้ด้วย เนาะแอนนี่นะว้ายเป็นตาหักอีกอุ้ยสาวจากเมื่อได้นี่
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
ไปอยู่เมืองหนาวไว้
เมื่อวะ
อ้า
ดิ
งามลุงเนาะ
เงินลูกบ่
โอ้ยคุณ
อันนี้
โอ้ยเป็นตะแพงเลย
เอาเมื่อสำนีกัน
โอ้ตังหูตึก
บ่จือเลยเนาะ
เออหัวจักยังดอกเนาะ
ว้า
อ่า
ไฮ
อ่า
ว่าอีหลาว่าไฮก็เป็นบ่นี่ว้าว อุ้ย
พอดีว่า
อุ้ย
มาก็พอดีมาหาไอ้เควินเนาะเพิ่นมามาได้จักมื้อได้
ฮะมาได้ซ้อมทิศไปเลย
สองอาทิตย์เลย
อ่ะฮะซ้อมทิศไปเลย
บ่ทันเมื่อง่ายตินี่
มันจะกลับก่อนเด้อมันอยากมืดเลยนี่
มันจะกลับอ่ะกลับ
โอ้
โอ้ยปากน้ำลูก
ว้ายอีหลาว่ายังหึอีหลาซื้อมานำบ่
เฮ็ดอีหยังอะ
มานำนะ
สิซักได้ไอ้ชีวิต
โอ
มันกำลัง้แก้แบบนางนามสกุลเพิ่นเด้คำมีสุขมัน
เป็นตาหักกัน
ไม่ไหน
บ่อ้าย
โอ้ชื่อเพิ่นบ่นี่
แม่ นามสกุล
นามสกุล
โอ้
โอ้ถือว่าอันนั้นโอ้ไอ้พี่วินเราเราสั่งลูกค้าให้เฮาได้นี่เนาะ
อืม
อีกวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสี่คนสิมาสากมามาแต่อเมริกา
โอ้
เออ
ช่วงนี้
advertise
สี่คน
สิมาเมกมาแต่อเมริกามาซักกับเจ้าโดยเฉพาะ
ปักเส
โอ
แม่น
แม่นเขามาจังซั่น
้
แม่น
เขาเห็น
ถือว่า
เขาเซ็ตเออเขา
นั่นน่ะ
ถือว่า
เซ็ตหาส่วนโตเลย
ไอ้เควินหาลูกค้าให้ได้
แม่นถือว่าอันนั้นสร้างได้หาไปเฮาเลย
แม่น
อืม
โอ้
โฆษณาน่ะอหลีเด้
ดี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 
โอ้ขอบใจอายได้
ต่าง บ่เป็นหยังจังหน่อยต่างประเทศก็มาหาได้นี่
ห้องห้องอันนี้คืนเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบ
บ่
เจ็ดสิบเหรียญนะ เว้น
เจ็ดเจ็ดสิบเหรียญบ่
แม่นเนาะ
โอ้
โอ้ดัดไป
นะ สร้างแต่มันบกมันมันจะแคบหน่อยหนึ่งเนาะ
มันแคบ
คันแม่นแกวน
พอดีอยู่แล้วสำนี้เนาะวะ
แกวนมันใหญ่เลยแกวนมันกว้าง แกวนมันมีสองห้องพุ่นเด้
แก่น อ๋อ
โอ้
สองห้องน้ำพุ่นได้แกวน
นี่น้องทุกคนวิวอ่า
แล้วก็จะได้อยู่
อยู่นี่ซื่อๆเลยครับบ่เคยขึ้นว่าจักเทื่อ
แกวนร้อยสิบ
วิวงามเป็นงาม
เอาของกันได้เหรอ เอาในนั่งไว้คนอยู่แกวน มันเป็นสาอันนั้นสาน้ำ
ทราบไปนะ
โอ้เขาให้อันนั้นนี่นี่ห้ามขายุ่งได้นี่อ้าย
แม่เสือ
คันมียุ่งนี่อ้ายห้ามตบได้นี่ เขาห้ามขายุ่ง
แหละ
แม่ว่า
โอ้ยอยู่ซื่อๆเรื่องคือ
อันนี้มาอยู่อเมริกาเด้อนี่เด้อ
น้อยอันนี้เนาะ
มาอยู่น้ำลูกเด้อ
อยู่ลำลุงกับป้าเนาะ
เด้ออยู่น้ำลุงกับป้าเด้อ
โอ้ยคือคนสิหูแต่อยู่ซื่อๆหนึ่ง
บ่ให้บ่สอได้
หายใครยุ่งหาย
ว้าว เก่งๆน้องแอนนี่ สาวคนใหม่อีหลีเด้นี่ พ่อแม่ยังบ่ฮู้เด้นี่เนาะแนวนี้เนาะ
คันว่าเอาเมื่อส่ำนี้เขาเฮ็ดหยังแหน่บ่อ้าย
บ่ได้
เอาเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังข้างในบ่
อ่าก็สิมีบัตรหยังนี่นะ
แม่มัน
เปลี่ยนเปลี่ยนสัญชาติเลย คนอเมริกาเลย
บางเทื่อก็บ่มีซ้ำบัตร
เมื่อสนิทกับเฮ็ดบัตรเนาะ
บ่เทื่อก็บ่มีสมบัติว่าน้อยๆเนาะ
แม่นขึ้นยนต์ปั๊บรถมาเลย
ไปอยู่พุ่นเด้ออันนี้
ว้ายสุดตาหักเลย ไป
ชื่อแท้ชื่อจะได้ฮะ
ดวงฤทัย
แก้มเขา
ฮะ
นางดวงฤทัย
ดวงฤทัย
โดนที่ไทย
เนาะ
ลูกสาวคำไว้
หอดกูได้ซื้อสไลด์โอ้สไลด์ก็พอเนาะเออ
ลูกสาวคำไว้ อืม
โอ้สไลด์
จังได๋พวกนี้ ตื่นแน่เนาะ
ตื่นเลย
บ่เคยเข้าในเมืองแน่นี่สองคนนี่ฮะ
บ่เคยเข้าในเมืองเลย
ร้านบ่หันสองคน
เออพี่เลี้ยงแน่นี่
โอ้
พี่เลี้ยงเด็ก
พี่เลี้ยงแน่นี่โอ้ห้องแล้วเนาะ
ของมันใหญ่ ของน้ำมันขาดอยู่
ห้องแฮมยัง
เอ้ต้องพา ไปเบิ่งเช้าไปนะที่เฮ้ย
ขึ้นไปเบิ่งเด้ขึ้นไปท้าท้ายวิวเด้เข้าไป
สาวไปมา
สวยๆเดี๋ยวไปก็ได้
เด้เด้
ลำลาลำลาเด้อบัดนี้เด้อ
บาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
โอเคขอบใจได้โอกาสหน้าเด้อพบกันใหม่เด้อแม่เจ้าเด้อ
เอาไว้ลิ้นหน่อยหนึง อืม อืม
เออ
โอกาสหน้า
ไป
ว่าสิลงบ่ลงได้ไม่ถูก
อ่าทุกคนเนาะเฮามาแวะลิ้นจักข้าวแล้วก็สิ กลับ ไปส่ง อันนี้
แม่นะ ญี่ปุ่นหัน ญี่ปุ่นทำแบบซ้ำเก้าโลนะ
จับดีเด้อรีบหนีบเด้อ <laughs> บ่เคยขี่ลิฟต์เด้อเนี่ย
คันชอบมึงมาของให้
สิไปส่งพ่อแม่จะได้
เมืองอเมริกาเด้อเจ้าเด้อ
ส่งบ๊ายบาย ส่งพ่อแม่จะไปขึ้นมาขึ้นนั่น
See, we're gonna take you home.
เดี๋ยวจะเมื่อนั่น
ย่านได้ไหมเนาะ บ่ย่านดอกโอ้ยลิฟต์ซื่อๆล่ะ บ่ย่านลิฟต์ซื่อ
บายแอนนี่นะ
เอาเอาเอาจับดีเด้อจับดีเด้อ
ๆบ่ย่าน
อย่า
อีหลาเนาะเด้อ
เอาเมื่อนำเด้อเอื้อยเด้ออันนี้นะ
สามมื้อ บายเด้อ
บายบาย
อีกสองมื้อโอเคพี่นะอีกสามปีเจอกันใหม่บอกมามีกับ daddy bye
ได้พ่อใหม่เด้อเด้อได้พ่อใหม่แม่ใหม่แล้ว
ลืม
บาย
ได้พ่อใหม่ก็แม่ใหม่
บายมาเด้ออีหลาบายบายเด้อ บายเจอกันอีกสามปี ยินไหมล่ะบอกพ่อแม่กันเด้อ
มาแวะจะข้าวเนาะแล้วก็ ไปส่งอันนี้ก่อนบัด ทุกคน โอ้ยอันคุณป้าให้ อันนี้ไป หักษาได้นี่ได
ไอโคโค
เออให้ไปซื้อยาดีไอ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อก็หมายเด้อมาแวะลิ้นมื้อนี้เนาะ
ไปรักษาแอนนี่ละไอโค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 เป็นไตโตน
อืม
เนาะเป็นไตโตนคนหน่อยเนาะโอ้ยคนหน่อย เมื่อเนาะ
มาอยู่น้ำป่าเลยซะเด้อ เอ้ยอันนี้เด้อ อืมไปเฮากะเด้ออ้ายเด้อเดินทางปลอดภัยเมื่อมื้อวันอาทิตย์กะ
บอกเด้อ
โดย
ได้บ่ได้บ่ได้
โดยโดยได้ได้ได้มันได้อยู่
เอาเครื่องอย่าลืมไปเอาเครื่องน้องแอนนี่ได้อยู่
อยู่อยู่ห้อง
โอ้โดยโดยบ่ยากบ่ยากเด้อน้องไปแวะเอากับผากน้ำคำซีเนาะ
แม่นมันต้องซีแหละ
โดยโดย
มาใส่ให้เบิ่งเด้อ
อันนี้
โดยโดย
ตายเลย
บายบายพ่อแม่เมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้ออยู่กับพ่อแม่ใหม่เด้อบัดนี้
อยู่กับพ่อแม่ใหม่ด้วย
นี่แล้วพ่อแม่ใหม่
พ่อแม่ใหม่
บ่ตีนะ
เส้นไหนก็ได้
เป็นสาวอเมริกาเด้อ
ถือนะอย่ามันยอ
บาย Say bye, mommy.
อืม
Bye. See you back.
ไปเฮากะ
ไปหา
ไป เมื่อก็เด้อบัดนี้อายเด้อ
Bye. Bye.
แล้วเจอกันใหม่
เจอเจอกันเจอกัน
อีกอีกจักปีแล้วบัดนี้
ประมาณสามปีนี่นะ
<laughs> สามปีคราวเดียว คราวเดียวคราวเดียวสามปีไป นี่ตัดภาพมา ที่แพนซิปเนาะทุกคนเนาะ พาเด็กๆมา พาเด็กๆมากินข้าว คนหลายหลายเนาะเพราะว่ามันใกล้สิฮอดใกล้สิฮอดบุญสงเฮือนะมันก็เลยคนหลาย นี่นี่มือบุญนี่บ่มีบ่นั่งบ่จักโอ้ยอันนี้
สาวน้อย
โอ้ยโอ้ยเห็นคนหลาย
จืด
เห็นคนหลายแห่งจืด
สาวสาวสาวน้อยน้อยมันไปอีนี่มันไปแต่เช้าไปวันผู้ใดมาแสนสิบหมอนี่เพิ่นขายเห็นได้ตอนนั้นเด้ครั้งที่สองเลยนี่มา
พี่
นี่ก็มาใครจังได้มาฉันบ่ได้มา
พี่เลี้ยงก็จูบเลยพี่เลี้ยงก็
อยากกินข้าวจูมันมีแห้ง
โอ้ โอ้จูบเลยพี่เลี้ยงก็ศูนย์จุดห้าเลย
คุณพ่อ คุณพ่อยังไม่ได้กินข้าวนะ
นี่แหละเนาะคนมีลูก
ชีวิตพ่อลูกอ่อน
ให้เสียสละเนาะให้ให้เมียสแต็กก่อน
อย่าว่าจะมีอ้าก็ยังพันกินอยู่อ้าก็ยังพันมีแล้วเออแซ่บบ่
โอ้ยยาตก
กินข้าวจ้า มากินข้าว
นี่ก็ยาคือกัน
ยังยังมึงก่อน
นี่เราก็พาลูกสาวมากวดเนาะทุกคนเนาะหลังจากสามมื้อ
ดูดนมได้ดีอยู่ที่บ่เอียที่
ที่เรากวดห่างๆเนาะ
เอาแต่ว่าทายสี่หาเทือน
แต่ว่ามันก็ไข้ดีไข้ขึ้นเนาะ
ว่ามันเริ่มดีแล้ว
เริ่มดีแล้วป่ะ
อืม
ให้ยาแน่นแน่น
ยายังยังอยู่ที่เนาะ
แม่น
นี่ก็ตีกันเนาะจะหน่อยเนาะตีกันกิน
ว้ายอันนี้
บ่ให้ก็หลายเติบอยู่เนาะ
โดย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 ได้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 
มันเชียงลง
โอ้ยทำแข่งอะไรแล้วสิ
โอ้ย กันแล้ว กันแล้ว
ไอ้เจ้าเลยแล้วก็เป็นห่วงว่าบ่ไข่
นอนออกจากห้องแอร์เลยล่ะออกมานี่ล่ะ
หลังจากที่ว่ากินข้าวแล้วเนาะ
มึงสิเอิ้นพ่อกับแม่ให้เขามาหาเด้อ
รถซกหักพี่น้องเอ้ย
เมื่อไปบ่ได้เมื่อซ้ำ
ไปก็ออกกัน
บ่ได้เมื่อเนาะเพิ่นเฮาเอาเข้าหานสร้างสร้างเพิ่นว่า มันขี่ไกลบ่ได้ทุกคน
นี่เมื่อบ่รอดเหรอมันเสี่ยง
ก็เลยว่าเฮาหาบ่อนอนก่อนเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่าเฮามากับหลายๆคนเนาะนี่ลูกหลานเนาะ
เต็ม
สิไปนอนน้ำเสียก็บ่ได้ที่ทุกคน มันคนหลายเนาะเฮาก็หาบ่อนอนมีแต่เฮานอนมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะจังสิเอารถเข้ามาแปลงเนาะทุกคนเนาะซกหักกับอันสร้างว่าลูกหมากมันล้มพวงมาลัยมันแข็งอันนั้นเนาะทุกคนเฮาอวยมันอยากแข็งๆดังคลุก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 นะทุกคนไปไกลบ่ได้เนาะคันเฮาเมื่อบ้านเฮามันก็สิบ สิบ
แปดสิบลัก
แปดสิบเนาะลืมแปดสิบกิโล ขี่ใกล้บ่ได้เฮาขี่อาศัยขี่ไกลๆเอามืออื่นจังแปลงเนาะมันค่ำแล้วตอนนี้ทุกคน
มื่นจะมาแต่แต่เช้า
ตอนนี้ห้าโมงแล้วทุกคนเลย แม่นบ่ห้าโมง
นี่ได้เนาะนี่ ห้ามไปซื้อเครื่องก่อนบอคอยว่าไปจ้องก่อนไปเอาเครื่องลงก่อนจะไป
อืม
เนาะ
ไปจองก่อนเนาะ
ไปหอ
เออไปจ้องห้องมันก่อน
จองก่อนเลย
วันนี้สินอน เฮียนซะนั่งหน่อยบ่
นอนให้ฉันหน่อยบ่เป็นยังหน่อยบ่
ข้อยอยากนอนโรงแรมผมบ่เคยนอนนะเด็กนะ
เออเปิดช่องห้องเลย
อยากนอนโรงแรมก็นอน
อยากจะนอน
นั่นเหรอ
เปิด
คนนอนสอง
ขึ้นเท่าไหร่แสนปลายนะบ่แสนเศร้า
จะจะสิไล่สดบ่แม่
เส้นหาทุกคน
บอก
อืม
ตอนนี้เราหาบ่อนนอนเนาะทุกคนเนาะ
นอนนำกันมันสิเป็นปีศาจ
อุ้ยนอนจะได้เว้ยหกคน
โอ้ย
อีอันนี้อีกเตียงหน่อยๆนึง
เอาไก่กันไม่ใช่เหรอ
เออเปิดใจกันนอนกัน
ตอนนี้คิดวางแผนเนาะทุกคนเนาะ
นอนนำกันเป็นหยังมันจึงบ่เสียเงินล่ะ
รถซกหักพี่น้องเอ
บางคนก็ไปนอนนอนอยู่
้ยว่าสิได้เมื่อ
บ่ได้เมื่อซ้ำ
เหียนทำใส่กับมาไข่ของร้านแล้ว
อืม
โทรหาแล้ว
ของเนาะ
หาบ่นอนก่อนทุกคนเลย
ซื้อทรงซื้อสุดซื้อเสื้อให้ละให้ลูกและเสื้อคือมันนุ่งสบาย
ตอนนี้เข้ามาหอดแล้วเนาะทุกคนเนาะห้องแฮมที่เราสิพักเนาะนี่ เพราะว่ามันไกล หานสร้างแน่นะทุกคนซกหักพี่น้องเอ้ยซก ซกที่จริงมันหักแล้วเนาะแต่ว่าเราจอดเอาก็เลยว่า บัดนี้มันมามันเดินทางไกลมันหักเราต้องเฮาเมื่อเฮาเมื่อบ่ได้ทุกคนมันอันตรายเนาะ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็บอกว่า สร้างเพิ่นบอกว่า บ่ให้เมื่อเนาะคันเมื่อมันยากได้เนาะทุกคนเนาะมันยากมันเพ หยัง ยายสิริก็เอิ้นเลยอยู่เนาะ ไปลงมา ฮะ ยังเลย เอาเงินในถุงนี่
เบิ่งแน่นี่
โอ้ยต้นลูกสาวเด้เนาะ
ยันได้เพิ่นสิไข่มื้อแลง
ซักยาเข็มหนึ่งเนาะมาแต่กวดบางหนึ่งนี่ทุกคนเอ้ย
อืมจะไปโรงเรียน
สินอนห้องเดียวสินอนไหนบ่เนาะไปเบิ่งนำกันทุกคน
หกคน
หกคนเนาะให้นอนพื้นนอนพื้นอย่าปากนี่นอนพื้น
เฮาเอาเสื้อเอาผ้าแพรเอาเครื่องเอาไปปูไว้
คันพวกเจ้าสินอนแต่พวกเจ้านี่สิม่วนบ่ถามพวกเจ้าบ่ม่วนอีก
โดย ม่วนเนาะ
อืมแต่อยู่นำกัน
เอาออกเบิ่งนี่มันให้
ให้แล้วเนาะเจ็บก้นแล้วตอนนี้ทุกคน
เอาออกเบิ่ง มันดี
เจ็บก้นเลยอย่าพาลงเด้อเล็กน้อย
เอา
อยู่ก่อนพวกมึงอะ
ยืนอยู่หั่นแหละ เขาสิเว้าเขาสิว่าอิหยังเปิดห้องเดียวคนบักหลาย
ประหยัดงบเนาะ
อืม
ถามก่อนมัน
เดี๋ยวนี้ตะกี้ตะกี้ปุกกี้มานอนคนเดียว
หมูถิ่มเคยไว้กลางทางเนาะ
เฮาเมื่อบ้านเด้ทุกคนตอนนั้นเฮาเมื่อ เฮาเมื่อใจแหละเฮาเมื่อเวียกบ่
เออ
แล้วเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ห้องคนเดียวแล้วเพิ่นบ่กล้านอน นอนโรงแรมนอนโรงแรมก็ซ้ำนอนห้องคือเก่า
บ่แล้วโรงแรมมันมีคนเด้อยู่เฮือนบ่มีใคร
ห้องนั่นเด้ห้องแถวหั่นเด้
เออ
แถวก็แฮ่งมีคนเขา ยายสิริคือดนแต่เดี๋ยวได้ย่างไปหายาย เอาเครื่องเอาเครื่องเก็บเครื่องเก็บของ
เอาสิ
เออเฮายังสิลงมาอยู่
บอลนุ่มยังเอาไปโลด
เก็บไปเก็บไปเครื่องของของอันนี้
แป้งได้ละ
ไปทุกคนไปไปไปเดี๋ยวอ่านถือซอย
กระทงสีฟ้า
เออแล้วเฮาก็ลงมาเอาก็ได้นะ เฮายังสิไปซื้อเครื่องอยู่เด้บ่มีเครื่องนุ่งเนาะ
เอาเอาอันนี้นี่กระทงอันทงนุ่มหันใส่นี่นี่
ว่ามามื้อนี้ก็
บ่ได้ชื่อยังนะ
มามื้อนี้บ่ได้ฮู้ว่าบ่ได้คิดว่าสิได้นอนน่ะนะทุกคน ก็เลยว่าบ่ได้ถือเครื่องถือของแล้วคันฮู้ว่าสิได้นอนก็ถือแล้วเว้ย
เอามา
เดี๋ยวเฮาสิไปหาเลาะซื้อ
เอามากระติบเขาแก
ส่งเสื้อเนาะ
บัดอยากกินเด้เนาะแต่สิกินเขาลำบาก
โอ้ถือติบเขามาอีกเด้ ถือติบเขามาอีกยัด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  นอนโรงแรมสิบชั้นถือติบเขามากินเนาะยายสิริ
บ่แม่นเพราะว่าสิกินน้ำทางสามเจ็บกระเพาะ
ไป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  เดี๋ยวเราก็ลงมาคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราสิ
ครั้งแรกของข่อยไว้
ฮะ
ครั้งแรกของข่อย
ฮะ
ครั้งแรกของข่อย
เออครั้งแรกนั่นแหละนอน
เด้
อยากนอนโรงแรมเนาะ
นอนบอกให้นอนเลยพี่น้องก็บ่นอน
บ่ย้านตกบ่เลย ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แหละทุกคนปุงกี้มาครั้งแรกลงท่า
เฮ้ยคอยสิจับกินคือกันนะ
พี่ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ เออย่างไปเลย
พี่พี่ โอ้คอยแล้ว ลงมา
โอ้เด็กกระทอง
ลูกทอง
อันนี้ห้อง
ไปสั่นไหน
สันสิบบ่
สันเจ็ด
สันเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ฮะ
สันเจ็ด
พอห้องความหมาย
สันเจ็ด ใส่กระแจ
ใส่กระแจ
เสียไปบรินอนได้เด้อ
โอ้ยอยู่พี่
เจ็ดบ่
เจ็ดมันบ่แม่นสั่นเจ็ดตีนี่
เจ็ดแล้วบ่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดอู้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 อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้มัน
อันนี้
มันสั่น
แม่ โอ้แม่ขยัน นี่หอดแล้วหอดแล้วหอดแล้ว
ป้าติด
ไอ้เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดดิ
เจ็ดหนึ่งสอง
หนึ่งเจ็ดนี่ ได้ห้องสองสี่หกหกคนเอ้า เอาไปแจ้มีไว้เพื่อยังสะ มาเบิ่งห้องเนาะ
โอ้นอนมานี่
เว้ย
สินอนได้บ่ใช่บ่เปิดไฟ
หนึ่งสอง ก็ไปเปิดอีก
เอ๊ะเปิดอีก
นั่งนั่งนั่ง
ดีครับนะ
นอนสินอนในได้เนาะหกคนเนาะ
นี่ทำกันนอนนี่หนึ่ง
นี่หมูแอบบ่มีเนาะ
บ่ยากนะข่อยบ่ยากดอก
แล้วกับปูนี่
บ่อยากนอนได้ก็นอน
นี่ผมสองผืนโอ้ยบ่ยาก
เฮ้ย
นี่เด็กนอนโรงแรม
โอ้ยแม่ข่อยฮ้อน
แอบไปใส่
ค่ะ
เปิดเปิด
แม่ข่อยฮ้อนห้อง
เห็น
ว้านอนโรงแรมค่ะ
บ่เห็นให้ห้องแอร์
ใช่เอ
นี่นี่ยิ้มยิ้มยิ้มในนอนโรงแรม
นี่เอ นี่เปิดติ อ่าจังได๋
ลูกไป
มื้อนี้ ตื่นเต้นบ่
บ่เลยเฮาเฮาสิไปนอนไล่หัวเฮาก็บ่ นี่เด้ประหยัดรายจ่าย นี่เอ้ยลูกอะ
เอาสามสิบเก้าองศาเนาะ
มันบ่หาฉันเจอเลยมาใส่เออนั่นแน่
บ่กินยัง นอนห้องนี้วะ
ห้องอันนี้แม่นคืนแสนห้า
ตัวนี้ สินอน
แสนห้าสิบพันเด้อทุกคนเด้อ
นอนได้กันนอน
นอนได้ก็นอนเลยนอนเที่ยวลุมเที่ยวเลยมันก็นอน
มันบ่ได้กะยะ
นี่ผ้าห่มอันนี้อันนี้ผ้าห่ม
ข่อยข่อยนอนเตียงนี่แล้ว
นี่เด้อีดากับอีลิงนอนนี่
บ่บ่บ่ อีดาไปลิงนอนลุมเปิดนี่เลยเอ้าไป
นอนนี่
เถียงกันเนาะ
ผู้ให้เจ้ามาจ้ะ
ไอ้คือมือบ่ข่อยก็นอนลง
พวกเจ้าอยากนอนบ่แยกห้อง
แยกบ่แยกบ่ แยกบ่
คันน้ำพีนั่นนั่นก็จะนอนกินเลย
อันนี้ก็สิกินยาบัดนี้เด้อทุกคนเด้อ
คาร์บอน อยู่กัน
เออ
กินยากินยา
ให้มีสามแสนเออเงินสแกนน้องไฟเนาะสองแสนเนาะ
ก็ต้อง คำไว้ก็ต้องขอบใจอ้ายเควิน กับเอื้อยเนาะที่เพิ่น
ซอยเฮา
อ่า อัน
เกือบแล้วกันเนาะ
ให้อันนี้
เกือบแล้ว
อันซื้อยาเนาะหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยดอลลาร์
หนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะก็ขอบใจขอให้เอื้อยอ้ายอันจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ
จงมีสุขภาพที่
อันเดินทางปลอดภัยเนาะวันอาทิตย์เพิ่นกลับแล้วเนาะทุกคน
เพิ่นสิกลับประเทศเพิ่นแล้วอาทิตย์ได้แลนนี้มานำขอบใจเอื้อยอายเด้อ
แม่น
อันนี้ขอบใจป่ากับลุง
ขอบใจป้ากับลุงแม่ลูก
เป็นไง
thank you นะคะขอบคุณนะคะ
โอ้ยกำกระปั่น
จะเอาแน่ได้จะบอกภาษาอังกฤษกับป้าเสีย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 
<laughs>
thank you อ่ะสิ thank you
นี่แหละเนาะทุกคนเนาะก็เป็นภาพบรรยากาศ นอนโรงแรม
บนนอนนะสิค่ะอีขี่มือ
อืม
ขี้อันนี้
นี่ไง
ก็ไปเปิดนี่ห้องนี่เข้าวางบ่
โอ้วิวทางนี้
ไปเปิด
สุดยอดเลยเนาะ อยู่นี่แหละกินข้าวกินน้ำมันจะง่าย พยายามเป็นหยังดอก
อ่ะไปไลฟ์สดบ่
เอาไลฟ์สดก็ไลฟ์แล้วสิเกี่ยวกันหยัง
ยังไม่อยากป่าอีกเว้ย
ว้าวิวงามคือกันเด้อเบื้องนี้ทุกคนเด้อ
ไปไปเบิ่ง
ปูโทรมาแล้วนี่
อีปู
ไปดัดขา มาบอกอีลี
เมื่อกี้ไปดัดขาปะ
ฮ้อนเว้ย
หอมเว้ย
ใช่แหละทงถอยเด้
เขาเบิ่ง
นี่พี่ปูโทษแล้ว
มันแดงแดง บ้าไอ้แม่ไปฆ่าเขาน่ะ
โอ้ยเอาออกมามันคิว
เอาไม่ไม่เขาเอี้ยงอะไรเป็นบาท
อัดไว้อัดไว้มันคิว
คิวซี
นี่แน่นอนบ้านนอกเขาในเมืองทุกคนปรับลงแต่ว่าให้มันเย็น
อ่า
สิบหกองศาแต่ว่าปรับปรับขึ้นนี่ร้อนแต่ว่า
ตายนี่นะ เอาเกลือเกลือใจสบาย
จำปาเมืองซ้ำได้เนาะ
จึง
อืมแต่ปลาเบิ่งซ้ำ
ให้ปูมันโทรมาบ่
ปูโทรมาอยู่
ปูโทรมายังคือบ่เย็นเลยเอาลงเลยนะคันหนึ่งให้มันเย็นก
บ่ทันเย็นบ่ทันเย็น ใจเย็นใจเย็น สิบหกองศาเย็นสุด
เศร้าลุ้นนะ
นี่มันก็ค่อยปรับ
บ้านนอกอีดีเลย
จากหลายว่าพี่น้องเอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้นอน
น่ะซื้อสามมีปะ
เจ้านอนลุ่มช่องไว้น้องเจ้าหันนอนควง
ข้อยนอนลุมก็ได้บ่ยากดอก
เต็งลาน บ่แล้วจะมาแต่งลูกข่อยเอาอีแด้
นี่แหละทุกคนเนาะ ติดตามตอนต่อไปทุก
ให้มันเอากิน
นอนโรงแรมก็คือ
คนเฮาสิ
เออเมื่อกี้แล้วนอนบริ
ของเอเซอรี่
จะน้อยเฮาสิไปหาเลาะ
ควง
นอนโรงแรมก็คือของเออกี้
ซื้อเครื่องเนาะทุกคนเนาะ
ก็คือของเจ้า
ฝากเฮาสิปิดคลิปไว้ส่ำนี้เลยเด้อทุกคนเด้อจะได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อทุกคนปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ
นี่ก็ไปควงนั่นนะ
เดี๋ยวเราไปถ่าย
จีได้จีได้ดีพอ
ถ่าย อี พี อี พี ที่สอง
แน่คือแท้จริงมันวะกูอยากเมื่อจากดี แท้จริง
เว้ยยังกับบ่มี
เอ๊ะมันคือบ่เย็นวะ
นั่นแหละ ใช้เบิ้ง
เศร้าดูนะ
บ่แม่นจะเปิดแอร์อุ่นบ่ยะอันนี้
อ่า
ใช้เบิ้งแอร์เบิ้ง
นี่
ใช้รีโมทโอ้มันมันบ่ทันได้อันนี้มันทันเย็นเด้มันเย็นแล้วบ่เฮ็ดดอกเย็นแล้ว
เอาไปแล้วก็เปิดแอร์ป้าไว้
เอ้าพอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้ก็สิเป็นแบบ
เดี๋ยวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พาหลานสาวมานอนโรงแรมว่าอยากนอนโรงแรม นอนนำกันนี่แหละมันจะม่วน
นี่เด้นี่อีดานอนนี้
นอน
อืม
นอนนอนนำกันมันจะม่วนเนาะทุกคน
นอนอู้ผักนี่ก็ได้ได้โอ้ย
บ่มีผ้าห่มบ่มีผ้าห่ม
อ้าวทุกคนพอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอบใจหลายๆ
ที่ชิถือโลกลาย
รถกระเพเนาะรถเฮาก็แป้งอยู่นี่นี่นี่
นอนช้าตัวคอยชินอนลุ่มจ้ะ
นี่นี่นี่บริษัทไกลๆนี่ บอลบอลเฮาสิแป้งรถเนาะอยู่ทางนี้
กระปูอันนี้แล้วก็นอนไปตุ้ม
บ๊ายบายบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าเดี๋ยวไปหาเลาะซื้อเครื่องก่อนแล้วเฮาสิถ่ายใหม่เนาะ
โยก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  เล่นให้เอฟซีเบิ่งก่อน
เล่นนั่งลูกมึงดีจ้ะ
เด้แม่